อุ้ยผวยเอ้ยสะเทือนไข่แน่เลย นี่เรื่องไปไกลถึงนอนนาแล้วนะ ถ้าพวกนี้ยังไม่หยุดเนี่ยสงสัยจะเละตุ้มเป๊ะค่ะ แต่จริงๆเรื่องนอนนาเนี่ย พระท่านเป็นคนเออจะบอกว่านิมนต์มาไม่ใช่ค่ะ พระอาจารย์ น่าจะเป็นพระอาจารย์แจ๋วนะคะ เป็นคนส่งมาช่วย อันนี้เป็นความจริงไอ้ที่เจ้าปู่พูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงอะ เป็นเรื่องปั้นแต่งขึ้นมาเยอะแยะ แต่ก็เป็นเรื่องจริงตรงที่ว่า นอนนากับลาเต้เนี่ยเขาแท็กทีมกันมานานแล้วตั้งแต่ต้นเพราะนอนนาเองเคยยอมรับในแชทว่าลาเต้เป็นคนของผม เป็นสายสืบของผม เขาทำงานคู่กันมาจริงๆอย่างที่เราเห็นที่รัฐสภาถ้าไม่สนิทสนมกันเนี่ยจะขับรถไปมาหาสู่ไปส่งกันล่ะคะถ้าไม่สนิทสนมกันจะส่งกล้องให้เป็นคนถ่ายคลิปให้เหรอ แล้วก็ลาเต้เนี่ยก็เป็นแอดมินในช่องของนอนนามาอยู่ตลอด แต่ทีนี้เรื่อง เรื่องเรียกเงินเนี่ยเอาไปให้ตำรวจอันนี้ฉันไม่เชื่อ แต่ว่าเราต้องไปดูว่าวิธีที่นอนนาเขาติดต่อกับไอ้พวยเนี่ย เขาทำสัญญากันยังไงเท่าที่ทราบ ไม่ได้เป็นลักษณะเหมาจ่าย แต่เป็นลักษณะที่ว่าแต่ละครั้งที่เอาไปทำงานอะไรให้ไปเดินงานไปส่งงานก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่อนข้างแพงอย่างเช่น พาไปแจ้งความเรทพาไปแจ้งความทั่วไปนะอย่างมากก็หมื่นหนึ่งอะถ้าแค่พาไปแจ้งความนะคะ ทั่วๆทนายทั่วๆไปที่ไม่ได้ดังอะไรก็จะอยู่ใน สามพัน ห้าพัน จะแล้วแต่แค่พาไปแจ้งความแต่รายนี้จะเรียกเป็นหมื่นค่ะบางคดีเนี่ยเรียกถึง ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นว่า อีเถิกมันถึงไม่แจ้งความอัจฉริยะเพราะว่าไม่อยากเสียค่าให้คนพาไปแจ้งความ เป็นเพราะแบบนี้นี่เองเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงจะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องจ่ายเงินให้เขาเขาไปทำอะไรให้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นให้ อันนี้เรื่องของหน้าเงินเนี่ยมีจริงแล้วก็ แต่เรื่องที่ทำให้พวย และอีเถิกเนี่ย มีปัญหากับนอนนามากที่สุดก็คือ เรื่องของการกินเงินสองทาง กับเรื่องที่ไม่ค่อยได้เรื่อง เรื่องการกินเงินสองทางเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ของอีเถิกที่ส่งมาให้อีฉันเอง โดยที่เขาต้องการเงินคืนเพราะเห็นว่า รับเงินจากทางนี้ไปแล้วก็ยังไปเรียกเงินจากจำเลยสองผัวเมียนั่นอีก ก็เลยต้องการเงินคืนทางจะได้เงินคืนคือเขาได้มาแล้วครึ่งหนึ่งแต่เขาต้องการได้ทั้งหมด ก็เลยมาปรึกษาดิฉันว่าจะเอายังไงดีดิฉันก็เลย เรียกว่าช่วยประจานให้ก็แล้วกันก็จะได้คืนเงินแล้วก็จบจบกันไป เขาก็คืนเงินให้หมดแล้วนะคะแต่คนเรามันทำผิดไปแล้วเสียชื่อเสียงไปแล้วถึงเงินจะคืนแล้วแต่ความผิดมันก็สำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าตรงนี้นอนนาเขามีความผิดจริง แต่ เรื่องที่ไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ย ตำหนินอนนาอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องว่า นอนนาจะเอาเงินไปบี้ตำรวจหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ แต่มีตรงที่ว่า ในคดีหลายคดีโดยเฉพาะคดีนักทุบหลังนักข่าวเนี่ยจริงๆแล้วนอนนาเนี่ย จะให้สารภาพ เพราะว่าเขาทำผิดจริงมันมีมันมีภาพมันมีอะไรทุกอย่างทั้งหมดควรจะสารภาพเขาแนะนำอย่างนั้นแต่ไอ้พวยมันไม่มันไม่ยอมทำมันไม่ยอมรับขอโทษมันไม่ยอมขอโทษใครหรอกค่ะ มันก็เลยพูดคำนี้ออกมาขึ้นวันที่ว่าถ้าผมจะสารภาพผมจะจ้างทนายทำไม อันนี้พวยพูดจริงแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเอาเงินไปยัดตำรวจ อันนั้นนั่งเชียนอันนั้นโม้จริงๆคิดว่าไอ้เจ้าปู่เนี่ยดึงเรื่องนี้เข้ามาเพื่อที่จะให้เกิดปัญหามากขึ้น เพื่อที่จะให้เกิดปัญหากับ ไอ้พวยเนี่ยมากขึ้นเกิดปัญหากับวงแหวนในวงกว้างขึ้นเพราะตอนนี้มันจะไม่ใช่แค่มุนีกับลาเต้สองคนมันจะมีนอนนาเข้ามาเกี่ยวข้องอีกมันจะกลายเป็นเรื่องราวที่วุ่นวะวุ่นวายไปอีก ถึงบอกว่าไอ้พวยตอนนี้มันขนหัวลุกแล้ว ไอ้พวกนี้เมื่อไหร่มันจะปล่อยกูไปปล่อยให้กู ประกอบร่างปาริจิตอย่าง สบายๆ ไถนาหว่านกล้าดำนาไปสบายๆแต่ถ้าพวยไม่มีเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีเงินยาไส้ เขาหาเงินมาได้จากการพูดเรื่องของพวย ทำทีปกป้องหรืออะไรก็ตามทีคือต้องฟาดใครสักคนหนึ่งเพื่อปกป้องพวยแล้วจะมีคนมาดูแล้วจะมีคนโอนตังให้แล้วจะมีคนซื้อสติ๊กเกอร์ให้นี่คือการทำมาหากิน ของคนเหล่านี้ ของพวกยูทูบเบอร์ ที่ล้อมอยู่ข้างไข่ข้างแคมของพวยกับเถอะ ชีวิตพวกเขา ขาดพวยได้แต่ขาดเรื่องของพวยไม่ได้จริงๆเนี่ยต่อให้พวยไม่เอาพวกเขาเขาก็ไม่สนใจหรอกค่ะเพราะเขามีสิทธิ์ที่จะพูดเรื่องพวยก็พูดเมื่อไหร่เขาก็ได้เงินเมื่อนั้น อันนี้คือสิ่งที่พวยเองก็รู้ดีว่าคนพวกนี้ ไม่ได้สนใจตัวเองหรอก แต่สนใจเม็ดเงินที่การพูดเรื่องพวยจะทำให้มันพวกมันมีเงินกิน